จุดตัดบางเตยนะครับ ซึ่งจุดตัดบางเตยนะครับ ยังไม่มีตัวกั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รถไฟขบวนดีเซลรางนะครับกำลังมาพอดีนะครับ หนึ่งสองหกสามนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเป็นขบวนที่กรุงเทพฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่มีรั้วกั้นนะครับ รถไฟสามารถวิ่งเข้าออกได้ปกติเลยนะครับ ผ่านรั้วกั้นครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้าเป็นสถานีบางเตยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดข้ามของจุดบางเตยนะครับ ซึ่งไม่มีรั้วกั้นนะครับประชาชนต้องใช้ความระมัดระวังในการข้ามกันเองนะครับ ครับตะกี้นะครับ ไม่มีสัญญาณเตือนนะครับ ไฟไฟเตือนไม่ทำงานนะครับ ซึ่งอันตรายมากนะครับ ถ้าคนไม่เคยมาเนี่ยวิ่งตัดหน้ารถไฟได้เลยนะครับ เพราะตรงนี้กลางคืนน่าจะมืดมากเลยนะครับ ไฟไม่ติดนะครับนี่ครับ ประชาชนข้ามไปไปมานะครับครับด้านหน้านู้นนะครับ จะเป็นชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ด้านหน้าที่ท่านเห็นนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ